สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ก่อนอื่นกะขออภัย เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ช่วงนี้แอดมินบ่ค่อยได้ลงคลิปหวยรายวันนำชม เพราะว่าตอนนี้บ่ค่อยมีเวลานะคะ ตอนนี้กำลังยากยากยุ่งๆอยู่นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าแอดมินก็จะพยายามลงแนวทางที่มีหวยรัฐบาลลาวแล้วก็หวยรัฐบาลไทยให้ เอฟ ซี แฟนช่องได้พิจารณากันคือเก่านะคะ ในคลิปนี้จะพามาตามโค้งสุดท้ายของพ่อเริ่มนำชม หลังจากที่มี เอฟ ซี หลายต่อหลายท่านนะคะ เรียกร้องว่าให้ตามโค้งสุดท้ายกับพ่อเริ่มแน่นะคะแอดมินกับบ่ได้นิ่งนอนใจนำชมเพราะว่าความฝันกะถ้าบ่มั่นใจพอเฮากะบ่จะบ่เล่าเนาะคุณผู้ชม แต่ว่ามื้อนี้นะคะ โค้งสุดท้ายอีหลีนะคะ สดสดร้อนร้อนๆเลยนะคุณผู้ชม พอเฮาฝันดีคักนะคะ ฝันมื้อคืนนี้ฝันเกี่ยวกับโทรศัพท์ค่ะท่านผู้ชมพอเฮาบอกว่า ฝันเกี่ยวกับโทรศัพท์ยามใดออกยามนั้นนะคุณผู้ชม เป็นที่น่าลุ้นอีหลีนะคะสำหรับเลขท้ายโทรศัพท์กับเป็นเลขเบิ่นนำน้ำชม จะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดนะคะน้อยๆเน้นๆเลยน้ำชมพอเขาบอกว่าในโค้งสุดท้ายตัวเลขกันยังมักคือเก่าน้ำชมเอาให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อเพราะว่าถ้าเฮาสัมภาษณ์พอเฮาเนาะค่ะเฮาก็ต้องพูดคุยซักถามกันน้ำชมเป็นธรรมดาเนาะค่ะบางคนอาจจะบ่มักเนาะคะบ่มักบ่ชอบก็ขอโทษขออภัยน้ำชม แต่ว่าแนวความฝัน เวลาเพิ่นเล่าให้ฟังบางเทื่ออาจจะบ่เคลียร์เนาะค่ะเฮาก็ต้องถามให้เข้าใจน้ำชม เพราะว่าบางคนที่เพิ่นเขามารับชมรับฟังเนาะค่ะเพิ่นก็ฟังภาษาอีสานบ่ค่อยรู้เรื่องเนาะค่ะเพราะว่าแต่ละท้องที่นะคะ ภาษาอีสานกะสำเนียงกะบ่คือกันน้ำชมแอดมินก็ต้องพยายามถามให้รู้เรื่องนะคะพอเฮาก็ใจดีหลายน้ำชมมื้อนี้ก็ได้เล่าความฝันให้แฟนช่องได้พิจารณาคือเก่านะคะ เพื่อจะแมนเพื่อจะมาเพื่อจะมีดวงสมพงษ์กันน้ำชมเอาจะได้เป็นแนวความฝันจังใดแบบใดที่แฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพ่อเฮานะคะ ให้พ่อเริ่มเป็นคนเล่าให้ฟังพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เป็นทางการเด้อพ่อเริ่มเด้อมื้อนี้มาตามโค้งสุดท้ายให้แฟนช่องเด้อพ่อเริ่ม มีแต่คนถามหาว่าให้ตามโค้งสุดท้ายให้แน่ เป็นจังใดมื้ออื่นใกล้สิรู้ผลแล้ว โค้งสุดท้ายฝันว่าจังใดแน่
ช่วงสุดท้ายฝันเมื่อคืนนี่มันเกี่ยวแกกับโทรศัพท์เครื่องนี่
โอ
พอโทรศัพ้ท์หลุดมือลง
ค่ะ
มือลงพื้นหลุดมันหลุดใครลืมขึ้นว่าแบล็อกมันระเบิดไปสัก
โอ้ ค่ะ
เดี๋ยวแกโทรศัพท์ใจนี่มันบ่ฝันมันห่อนมันเห่าร้ายกันว่าฝันมันไม่ใช่นี่
โอ้
ตัวเลขท้ายโทรศัพท์ก็ เจ็ดศูนย์เจ็ดนี่นะ
เลขท้ายเลขท้ายโทรศัพท์ที่พ่อเริ่มฝันเกี่ยวคือเจ็ดศูนย์เจ็ดเนาะพ่อเริ่มเนาะ อืม
มัน
เพิ่ง
มันมันก็เลขก็เรื่องกับเดียวพันมันมีตัวเลขกระจาย
อ๋อ โค้งสุดท้ายฝันเห็นโทรศัพท์เนาะค่ะเลขท้ายคือเจ็ด ศูนย์เจ็ดค่ะ
โทรศัพท์เครื่องนี้มันลดมือลงแต่พื้นเนี่ยมัน มันหลดตัวมัน
อ๋อ ค่ะ
หน้าจอ
อ๋อ หน้าหน้าไอ้หน้าจอโทรศัพท์แตกเลย
เนี่ยมันลาวมันลาว
อ๋อ
จะพาพันธุ์มันรุดมือแล้วไปหน้าจอลาวเลย
โอ้ค่ะ
แก่
อืม พ่อพ่อเริ่มมักบ่
สิชื่ออยู่
ค่ะ
แต่ว่าสิ ก็แม่นว่าน่ะสิสิน้ำเล่าวซะก่อนเพราะว่า เล่าวก่อนไทยเนาะ
แม่นแม่นแม่นแต่ว่ารอบนี้ลาวไปออก ไปออกมือมืออื่นพร้อมกันกับรัฐบาลไทยเด้พ่อเริ่มมื้ออื่นไทยออกก่อนจังลาวเด้มื้ออื่น มื้อนี้
นั่นแหละจังว่า
อืม เป็นไปได้เพราะ
เอามื้อนี้วัน
ค่ะ
มื้อนี้วันที่หนึ่งวันหยังมื้อนี้นะ
มื้อนี้วันพุธแต่ว่าเพิ่นเพิ่นงดวันแรงงานคือไทยนะลาว
โอ้
อ๋อเพิ่น
บ่ออกเลยบ่มื้อนี้
แม่นเพิ่นไปออกมื้ออื่นบัดนี้มื้ออื่นเฮาก็สิได้ลุ้นเทิงไทยเทิงลาวเนาะพ่อเริ่มเนาะ
เออคันว่านั่นก็สิได้ลุ้นพุ่นแล้วนะ
อืม ค่ะเพราะว่าปกติเลขพ่อเริ่มมักจะไปเที่ยวต่างประเทศเนาะพ่อเริ่มเนาะ แล้วก็จังมาหวยรัฐบาลไทยเนาะพ่อเริ่ม
เมื่อก่อนก็แม่นออกหานี่ว่ามันลาวเดี๋ยวอยู่เจ้า
อืม แม่น
บอกสองวัดฝันสองวัดว่าเขาบอกว่าหาศูนย์ทั้งหาสี่เนาะ
ค่ะ
หาศูนย์หาสามหาศูนย์หาหนึ่งหาสองหาสามหาสี่มันมีเลขหาคู่ กับสองสามในวันแรก
แม่น
แต่ว่ากันมันจะออกขึ้นขึ้นเดียวอย่างว่าขึ้นเดียวมันออกหาท้องก็ อ่าหาหนึ่งก็หาท้องเนาะคือมันออกขึ้นแล้ว
แม่น
หรือว่ามันขึ้นมันก้อนก็ออกหาหนึ่งอีก
แม่น
เรื่องบริสุทธิ์มันเปล่า
อืมมาออกตัวเก่าเนาะพ่อเริ่ม
เนี่ยเราตะเกาสามสามสามหาหนึ่ง
ค่ะ
คือตัวนี้ละมองที่ซื้อเรื่องของมันตัวนี้แต่ว่ากระบอกกระบอกเล็ดคืองวดก้อนเนี่ยเพราะว่า
แต่ ค่ะ
ลองมึงแล้วเอาเรื่องของกระบอกรู้เลยเพราะอาชีพอยู่ของเนี่ย
อืม พิจารณาเอาเนาะพ่อเริ่มเนาะแต่ว่าความฝันรอบแรกที่พ่อเริ่มมัก ที่ว่าคนมาเขียนให้นี่ก็ยังมักคักคือเก่าเนาะพ่อเริ่มเนาะ
เออมาเสือซื้อแล้วซื้อลอตเตอรี่ก็
ค่ะ
ลอตเตอรี่ก็ซื้อแล้วแต่ว่าไก่ยื่นก็ซื้อซื้อเล่นได้ไปยังไหนเนี่ยซื้อแล้ว
อืม ค่ะ เมื่อคืนนี่
ซื้อไว้พอได้รุ่นแล้ว
อืมโค้งสุดท้ายนี่พ่อเริ่มปกติเคยฝันเห็นเกี่ยวกับโทรศัพท์เครื่องนี้บ่พอ
แน่นอนของที่สายรอบนี้พันเกี่ยวโทรศัพท์พันขึ้นนี่นะ
อืมสดๆเลยเนาะ
โทรศัพท์เครื่องนี้พันนี่
ค่ะ เกี่ยวก็
แล้วก็แล้วว่าหน้าจอฮักโทรศัพท์พังที่ว่ามันแก้มันก็แตกหน้าจอไม่หันทั่วหน้าเลย
อืมค่ะ
หมายถึงว่า แล้วมันไข่ขึ้นเลยสั่น โทรศัพท์
อ๋อ
ตรงลงเป็นแล้วตัว
ค่ะ
มันว่ามันว่าระเบิดสิระเบิดไว้แท้สำหรับ
โอ้ เป็นตา
พันพันเท่านี้
อืม เลขท้ายก็เจ็ดศูนย์เจ็ดเนาะพ่อเริ่มเนาะ เต็ม
แม่นเจ็ดสิบเจ็ด
อืม อันโทรศัพท์เครื่องนี้พ่อเริ่มเคยฝันเกี่ยวบ่
พัดจะพัดจะซื้อเครื่องนี้มานั่น แต่ว่าฝันมันขึ้นนี่แล้วเพราะว่าเครื่องนี้เขาซื้อใหม่แต่ว่าใส่เบอร์เก่าอยู่ว่าคำพันเกี่ยวขึ้นนี่นะ
อืมเพิ่งฝันเกี่ยว
แม่น
เพื่อเพื่อเจอ
แต่เก่าโทรศัพท์ฝันเกี่ยวกับแต่ก่อนๆนั่น มันก็ออกอยู่แต่ก่อนๆเนี่ยผมว่าบอลเครื่องนี้ก็ได้
โอ้ค่ะพ่อเริ่ม เครื่องเก่ากับฝันเกี่ยวก็ออกทุกรอบเนาะพ่อเริ่มเนาะ
แม่น
อืมห่วยเป็นตาลุ้นอีกแล้วเนาะโค้งสุดท้ายพ่อเริ่มเฮาเนาะค่ะ เอาระวังเลขความฝันรอบแรกกับโค้งสุดท้ายนี่พ่อเริ่มมักตัวเลขชุดใดหลายกว่ากว่ากัน ย้ำให้แฟนช่องนำแหน่
แล้วยอดยอด ที่ค่านี่ก็มากเยอะ ต้องเลขที่ซื้อแล้วนะศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เนี่ย
อืม ค่ะ
คือเราจะซื้อแต่ว่ามาฝันมามาฝันเขาก็ฝันนี่มันขึ้นนี่นะ
อืม
มันเกี่ยวกับ
ค่ะ ตัดออกมาก็ได้เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะพ่อเริ่มเนาะ
แต่มันหลายคู่เราก็สิเรียนเบิ่งก็ได้ว่า
เออหน่อยคู่พร้อมเนาะ
เขาเรื่องเขา
สำหรับ
เป็นแค่ข้างแหละ
อืม แม่นความเจ้าพอ อันนี้ก็ให้พิจารณาเอาเนาะพ่อเริ่มเนาะเพื่อจะแม่นเพื่อจะมาอีกเนาะค่ะ
เออเป็นว่า
มีแต่คนให้ตามความฝันพ่อเริ่มเพราะว่าพ่อเริ่มเป็นคนฝันแม่นอีหลีนะคะแอดมินก็ตามในโค้งสุดท้ายอีหลีท่านผู้ชม ให้เพื่อจะได้โชคได้หมันกับพ่อเฮาเนาะพ่อเฮาก็ใจดีนะคะถ้าฝันที่จะเป็นแนวทางตัวเลขก็บ่หวงเนาะพ่อแฮงอยากให้แฟนช่องได้โชคได้หมานนำกันนะคะ อืม
แต่แม่แค่ฝันดีให้ไปคนหนึ่งละ
แม่นสาธุพ่อเริ่มงวดนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังได้เอาตัวเลขกับพ่อเฮาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานก็ให้ได้โชคได้ทรัพย์ได้โชคได้หมานกันทุกคนเนาะพ่อเริ่มเอาอวยพรให้แฟนช่องในพ่อในโค้งสุดท้ายก็ได้
ขอให้แฟนช่องก็ เอฟ ซี ทุกคนเลยคือเพียงว่ามันนะครับไม่ออกหรือบอกกับโบลี่แต่ความฝัน สุดท้ายจะไม่มีแล้ว นี่เหลืออยู่เจ็ดเจ็ดกับศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดสองสามสี่ตัวแต่ว่าหลายคู่ดอกเลยแต่
ค่ะ ค่ะ
ตัวที่แรกก็ดู
ค่ะ
ขอให้สวยมันแล้วเรานี่ก็ได้
อาสาธุพ่อเริ่มขอให้พ่อเริ่มได้โชคและได้หมานเนาะคะแล้วก็ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาได้โชคได้หมานกับพ่อเริ่มค่ะ สวัสดีค่ะพ่อขอบคุณพ่อหลายๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมก็จะมาสรุปตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลของความฝันพ่อเริ่มงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ งวดนี้นะคะท่านผู้ชม หลังจากเลขออกปุ๊บพอเฮาฝันต่องวดรอบหนึ่งแล้วนะคะ เพิ่นฝันดีฝันเด็ดฝันคล้ายๆงวดที่ผ่านมารอบหนึ่งนะคะผู้ใดได้เข้าไปเบิ่งคลิปก็คงจะรู้แล้วนะคะว่าตัวเลขชุดแรกที่พ่อเฮาเน้นย้ำให้ พ่อเฮาก็มักหลายท่านผู้ชม แล้วก็ไปเที่ยวต่างประเทศหลายรอบแล้วนะคะสำหรับเลข ชุดแรกน้ำชมแล้วก็เมื่อคืนนี้นะคะ สดสดร้อนร้อนน้ำชม พอเฮาฝันดีฝันเด็ดนะคะ ฝันเกี่ยวกับโทรศัพท์นะคะท่านผู้ชมพอเฮาบอกว่าถ้าฝันเกี่ยวกับโทรศัพท์ยามใด ออกยามนั้นนะคะเป็นที่น่าลุ้นอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมหลังหลังจากแตกก็รั่วเลขสามตัวสองงวดซ้อนแล้วนะคะแตกปังๆงวดนี้ พอเฮาฝันในโค้งสุดท้ายเนาะค่ะท่านผู้ชม ว่าโทรศัพท์หล่นแตกเนาะค่ะ หน้าจอแตกเลยเพิ่นว่าแล้วก็แบตกับบวมออกมาเนาะคุณผู้ชมบวม ใกล้จะระเบิดนะคะเลขท้ายคือเจ็ดศูนย์เจ็ดเนาะคุณผู้ชม ตัดออกก็จะได้แค่เจ็ดเจ็ดกับศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เนาะค่ะ นี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลโค้งสุดท้ายของพ่อเริ่มเฮางวดวันที่สอง พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะคุณผู้ชม ผู้ใดมักชอบตัวเลขกับพ่อเฮาก็พิจารณาได้เลยเด้อค่ะเด้อบ่ว่าจะเป็น ฝันรอบแรกหรือว่าโค้งสุดท้ายนะคะพ่อเฮาบอกว่ามัก เทิงสองชุดเลยนะผู้ชม อ้าว เพื่อจะแมนเพื่อจะมาเพื่อจะมีดวงสมพงษ์กันอีกนะคะสำหรับเลขความฝันพ่อเริ่มเพิ่นเป็นคนที่ฝันแม่นคักน้องชมงวดนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังได้เอาตัวเลข ช่องแพรพารวยเฮาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานก็ขอให้ซิทุกท่านทุกคนนะคะจงมีโชคมีชัยโชคโชคมันมานิ่งปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ